I'm out of here.
เดี๋ยวมันไม่มีโอแพนนะพี่โอไม่ได้เมียนติ
อืม
ไม่ไม่มีโอแพน
ปกติพี่โอก็ยิงได้อยู่แล้ว หรือว่าตานี้พี่โอจะแพ้
เดี๋ยวเก็บออฟดีกว่า มาดิแผ่นตรงไหนดีวะแผ่นตรงนี้
แพนยังไงได้ผมเห็นนะพี่
แผ่นตรงนี้
พี่ดูปืนผมด้วย
ใช่ปะ
ครับ
ยอก
อุ้ยนี่ไงนี่ไงตอนนี้ได้มีติดละ
เออ
ต้องแผ่นละ อุ้ยมันยิงสวนมา ลงไปเข้าไหนกันดี
โห เคโอ
อะไรวะกลางหัวโดนตัวคืออะไร
ที่ผ่าน
โยมชุบหน่อยโยมชุบหน่อยโยมชุบน้องหน่อย
พี่โอมชุบได้พี่
โยมชุบหน่อยลงหน้าเมนพี่โยมหน่อย
อ่ะแล้วจับมือกัน
โยมโยมโยม
ได้ให้
เบ็ดเดียว
ไม่ใช่นั้นพี่ไอ้ไอ้น็อตอยู่ข้างหลังพี่
For you.
ตายอยู่ข้างหลังพี่
อ๋อเอ้ยก็นึงเดี๋ยวจะวางวางให้ครับ
เยอะแล้วคนเยอะแล้วคนเยอะแล้ว
คนนอนแล้ว
ลบลบเป็นไง
เย้เย้
One enemy remaining.
สวย
เฮ้ยต้องชุบต้องชุบแต่ชุบก็ดีนะพี่กันกันก่อนกันเหนียวก่อน
ชุบชุบเอาตังค์เอาตังค์ตังค์จะไม่ไม่ตามไม่ตามเพราะตังค์เรากันแย่
รู้ป่ะแต่ข้างหน้าพี่ข้างหน้าตรงนั้นเออตรงนั้น
เฮ้ยเหี้ยเห็นศพ เฮ้ยมันศพเป็นไง
Is not over.
เห็นศพยืนนิ่ง
That was unpleasant.
ศพก็เป็นอย่างนี้แหละ ศพน้องพี่อ่ะ
เส้นตึก
สวย
มีปืนปะ มีปืนปะ
เป็นปืนปืน
นู่น
Weapon here.
นู่นไงเวนโด
Enemies close. Eyes up.
ใครมีส
เฮ้ยมันด่าเราด้วย
ใครมี
ตัว
ใครมีสกินแบทเทิล
ไว้ลานพูด
ใครมีสกินแบทเทิลบ้างเอ่ย
ตายละ ไม่เคยเติมเลย
ไม่เคยเติม
เติมเก็บกัน
ไม่ไม่ไปละไอ้ตรงเนี้ย
Go, go, go.
เฮ้ยเราถอยก่อนไหมเพราะยังไงมีดมันก็ปามีเขียว ถอยก่อนนะ มีเขียว
Scanning ahead.
ที่หาทุกคน
Watch out. Go, go, go.
มารู้หรือเปล่า
เราย้ายไหมพี่
เฮ้ยเราเราแกล้งแกล้งทำเป็นย้ายไงแต่เราเข้าจริง
พี่ดีกว่า
Deploying drone.
ก็รู้แล้ว
Enemy tag.
ไปขอจัง ไปเล่นเกมนี้กัน
โอเคมันไม่เห็น
โยมน้องเบิร์น
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ตายแล้วตายแล้ว
ยิงดอกยิงดอกยิงดอกเดี๋ยวห้าเดี๋ยวห้าเดี๋ยวห้า เดี๋ยววอลปิดมิดเลย วอลปิดไอ้ตรง คิวคิวไม่ทัน
Wall raised. Healing you.
พี่เล่นแม่งไม่เหี้ย
ลบ
ว้าเหี้ยคอแทบตายแม่งไม่โดนเลย
Gone.
สวย
ชัวร์ครับตรงนี้ชัวร์
Who's next?
อยู่พี่โอมอ่ะ
ใช่อ่ะ
ไม่ใช่อยู่เพื่อน
One enemy remaining.
Three gone. My ult is ready. Revealing area. Right here.
เดี๋ยวข้างบน
ไปละ
วัดสิวะ
save เลยก็ได้
ไม่กลัวกันหรอก
save เลยก็ได้พี่
save ตรงนี้ดีกว่าโอ้ยไม่มีไม่มี
Match point.
จบแล้วนะ
Towards
ความสามารถนี้
eternal rest. Gotta go.
บอกเราทีผมทีว่าเราจะได้แต้มคืนพี่โอ
เดี๋ยวบวกยี่สิบเลยเดี๋ยวนะ
Gotta go.
บวกสามสิบได้ยิ่งดี
มึงไปนำไซส์ให้เพื่อนเถอะ
โอ้โหบอกสามสิบ
แม่งบวกแบบทะลุแรงเลย
เฮ้ยเพื่อนมึงไปนำ
rank up double เลย
อะไรก็
นำไซส์เข้าเถอะมึงกูลิสนะมึงกูลิสตัวเดียว
เออ
I'm out
มึงลืมปะเนี่ย
โหลไอ้สัตว์
I'm out of
โอ้มันเปิดแล้ว
Scanning ahead.
เฮ้ยมันเบียด line up ที่หว่าเจ็ดจำได้ตรงนี้มี line up
Watch out. Go, go, go.
ไปไป
มา
Found
Here we go.
อุ้ย
เฮีย
โอ้โหเจอเจอ
โอ้โหเหี้ยมาก
ตามเนี้ยเราเนี้ยเราต้องโชว์สินะวอลแบบเท่ๆหามุมก่อนหามุมก่อน
Spike down.
เอ้าเขาตายเลย
เท่มากพี่
Spike down mid.
I have the spike.
อืม
วิ่งยิงเลย
เหมือนเราทีเขือว่าพวกนี้
Ingat ka. Don't get stabbed. Bad way to go.
โอ้โห กูจนจน
Gotta go.
หรือต้องเปลี่ยนแผนมาใหม่มาถ้าดับมาแบบ
Need a drop.
เพื่อนบอกเพื่อนมีตังค์
Salamat, thanks.
แล้วรอก่อนไหมพี่เรามีเดียว
Through the calm, I see.
ลบ
Go, go, go.
Through the storm, I fight.
I'm out of here.
มันรู้ว่ะ
วอลตรงนี้ไม่ต่อไหมพี่เผื่อยิงเฮเว่นเอาไปพี่
There they are.
ไม่มีว่ะ
มันรู้แล้วมันมันเสียแล้วมันไม่ดูแล้ว
เสีย
แต่จะมาจะมา เฮ้ยแต่ถ้ามันมามันก็โดนเราใส่
Gotta go.
ถ้ามันดันมา
อุ้ยอุ้ยกูเจ็บ
Our spike's down.
สองตัวเลย
Spike down A.
พี่โอมลงพี่โอมลง
อยู่ไหนกัน
พี่โอมตาขาว
มันไม่เห็นมันไม่เห็น
เอ้า
พี่โอมไม่ลงมันเน่งก่อน
I'm out of here. We're good.
มันมันรู้ไงมันรู้เมื่อกี้มันวิ่งมาคือแบบตัดไม่เลยเฟรสสองตัว สองสองละไม่ต้องกลัวทุกคนเอ้ยสองสาม
เอาสองพี่
สองสองแล้วพี่ win easy win ตัวนี้ โผไม่โผอ่ะนี่กูจะทำวิ่ง
เบื่อ
ดูขวาก็ได้นะเนี่ย เป็นดูซ้าย
Last player standing.
โอเคข้างหน้ามี
แม่งแม่งเช็คไม่ดี
เออ
ยีผิดปุ่มไปได้
ใครมันจะไปคิดว่ามันจะลงทุนไปถึงนี่
อุ้ย
โอ้
ชิบหายละ
ไม่ทันแล้วล่ะ
ระวังหน่อยนะ
ขวา
อืม
ข้างบนเดียวเลย
บน
พวกมันตื่นแล้ว
If you must fall, then fall near me.
โอ้
มันเอามังกรเทียบหลายมันเจอแล้ว ต้องเอาจริงนะ
พวกมันตื่นขึ้นมาแล้ว
อืม
มีปุ่มแบบกดแล้วบินได้ปะ บินไปแฮกแบบนี้เลย
Go, go, go.
นวัดกันเลยหน้าเลยอะ มีแค่จริงหรือเปล่า
Gotta go.
ที่ผ่านแล้ว
Our spike's down.
โอ้โหร้อยสามสิบ
Spike down B.
พี่
มันฮิวได้มันโลมันโลมาก เขาจริงปะเขาจริงปะเขาจริงใช่
I'm out of here.
เฮ้ยพี่โอมหิวหน่อย พี่โอมหิวหน่อยเฮ้ย
คุยออฟ มันมีมันมีออฟนะ
ไป ข้างหลังมา สวย
สวย
One enemy remaining.
ตัวเดียว
ตังเหรอ โอ้ยอ้อโอพีชาวเวอร์
เชเวอร์ไอโยโร
Plant the spike.
โดนโดนโดน
น้องจะผีน้องจะผีน้องจะทำอย่างนั้น
จำจำพลิกได้อยู่จำพลิกได้อยู่
Is ready.
ไม่โดนนะ แล้วเดี๋ยวมันจะไปนั่นปะหลังซ้ายปะมีโอกาส ตอนมันตอนมันกู้เราก็แบบไอฮัมเตอร์ใส่มันเลย เออโดน จะจะอ้าว
เราดูหลังวะ
มันจะอ้อมไหมเหรอ ถ้ามันมา
ตายแล้วมันจะลงทุนอ้อมไปด้วยเลย ไม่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 
มาแล้วมาแล้ว สว
แต่โดนตัวเองไง
ย
Attackers win.
Correct and hunted.